ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการสมัครกระเป๋าเก็บบิตคอยน์หรือว่าเหรียญสกุลเงินต่างๆนะครับกระเป๋านี้มีชื่อว่า FaucetPay นะครับ นี่ครับก็ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับลิงก์สมัครนะครับอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับเล่นได้ทั้งมือถือ Android และก็ iOS นะครับเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่ใช้ในการเก็บเหรียญ Bitcoin นะครับหรือว่า Dogecoin Litecoin ต่างๆนะครับสามารถเก็บได้ก็คล้ายๆกับ Coinbase นะครับผมคล้ายๆกันนะครับโอเคนะครับเมื่อเรากดลิงก์ด้านล่างมาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้น Sign up กับ Sign in นะครับผมก็ให้เรากดคำว่า Sign up นะครับเพื่อที่จะทำการสมัครนะครับที่เป็นกรอบสีฟ้านะกดเข้าไป โอเคนะครับสำหรับใครที่ใช้ Google Chrome เนี่ยมันจะแปลเป็นภาษาไทยนะครับทำให้เราเนี่ยใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมก็แนะนำเป็น Google Chrome แล้วกันนะครับจะได้ใช้งานง่ายๆนะครับชื่อผู้ใช้เนี่ยก็ตั้งเป็นชื่อเล่นชื่อจริงได้เลยนะครับสั้นๆก็ได้นะครับผสมตัวเลขก็ได้นะครับ อีเมลนะครับ อ่ากรอกลงไปนะครับผมอีเมลที่เรามีอยู่อ่าที่อยู่อีเมลนะครับก็เหมือนกับช่องนี้เลยนะครับให้เหมือนกันนะครับรหัสผ่านนะครับทั้งสองช่องต้องเหมือนกันนะครับผมแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษด้วยจากนั้นก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับผมแก้แคปชั่นไปนะครับว่าตรงนี้คืออะไรนะครับน่าจะเป็นในส่วนของ สะพานไหม น่าจะสะพานนะครับ อ่าไม่ใช่นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะทุกคน ผมก็เดานะครับ ไฟจราจรนะครับผม โอเคให้มันขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับจากนั้นก็กดลงชื่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเรากดลงชื่อนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับสร้างบัญชีของคุณสำเร็จแล้วโปรดยืนยันที่อยู่อีเมลนะครับของคุณก่อนเข้าสู่ระบบก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันตัวตนในอีเมลของเรากับการสมัครสมาชิกของ FaucetPay นะครับ โอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับให้เราดูที่อันแรกนะครับมันเขียนคำว่า FaucetPay นะครับกดเข้าไปนะครับ ก็จะมีลิงก์ในส่วนของการยืนยันตัวตนนะครับกดเข้าไปนะครับผม โอเคนะครับก็จะเป็นในส่วนของขั้น ขั้นตอนการเข้าสู่ระบบ นะครับนี่เลยนะครับการเข้าสู่ระบบนะครับ ก็กรอก ชื่อผู้ใช้งานนะครับแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับผม รอสักครู่นะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ทู เอฟ เอ นะครับตรวจสอบอีเมลนะครับผมก็ไปที่อีเมลนะครับแล้วก็นำรหัสผ่านเนี่ยมากรอกนะครับผม ในส่วนของอ่ารหัสโค้ดนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับในอีเมลของเรานะครับ ทุกครั้งที่เราเข้าสู่ระบบเนี่ยมันก็จะมีรหัสเข้ามาให้เรานะครับผมแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ กดเข้าสู่ระบบนะครับ นี่เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับมันขึ้นหนึ่งคะแนนสะสมนะครับฉันชอบมันนะครับตรงนี้ก็กากบาทปิดก่อนก็ได้นะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการสมัครในส่วนของ FaucetPay นะครับเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่สามารถทำเงินได้ด้วยนะครับผมทำเงินได้ด้วยนะครับก็สามารถเก็บเหรียญ Bitcoin Bitcoin Litecoin นะครับ อ่า Ethereum Dogecoin นะครับแล้วก็ Bitcoin Cash แล้วก็เหรียญต่างๆนะครับมันจะเก็บได้แค่นี้นะครับผมเก็บได้แค่นี้เลยนะครับ ที่ผมมาสอนเนี่ยเพราะว่ามันจะมีเว็บต่างๆนะครับที่ ใช้ในส่วนของกระเป๋านี้ในการเก็บเหรียญต่างๆนะครับเมื่อเรามีเหรียญในกระเป๋า FaucetPay แล้วเนี่ยเราอยากจะโอนย้ายเหรียญไปยังกระเป๋าอื่นทำได้ไหมทำได้นะครับผมทำได้นะครับ วิธีการทำนะครับก็ให้เราดูที่หัวข้อด้านบนนะครับที่อยู่ ที่เชื่อมโยงนะครับกดเข้าไปนะครับ สมมุติว่าเราอยากจะโอนย้ายเหรียญจากกระเป๋า FaucetPay เนี่ยไปยัง Bitkub หรือว่า Satangpo เราสามารถทำได้นะครับก็นำที่อยู่ลิงก์กระเป๋าเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วแล้วเราก็เขียนชื่อตรงนี้ว่าชื่อกระเป๋าอะไรอย่างเช่น Bitkub เราก็เขียน Bitkub อย่างเช่น Coinbase ก็เขียน Coinbase อย่างเช่น Satangpo ก็เขียน Satangpo ลงไปจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกเหรียญ ว่าเราจะโอนย้ายเหรียญอะไร Bitcoin Ethereum Dogecoin Litecoin Bitcoin Cash นะครับแล้วก็ Dash ต่างๆอะไรเหรียญต่างๆเนี่ยเราก็สามารถ กด โอนได้นะครับเมื่อเรากรอกเสร็จนะครับเราก็กดลิงก์แค่นั้นเองจากนั้นก็มากดถอนนะครับนี่กดถอนตรง withdraw นะครับ การถอนเนี่ยก็มีสองแบบนะครับแบบปกติก็คือสี่ชั่วโมงเงินจะเข้าที่กระเป๋าแล้วก็แบบทำแบบเร็วก็คือห้านาทีเข้านะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะ ค่าธรรมเนียมเนี่ยจะแพง ต่างกันนะครับผมต่างกันนะครับแบบปกติเนี่ยจะถูกกว่านะครับแบบเร็วเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียมก็จะเยอะขึ้นนะครับอย่างเช่นเราจะถอนเหรียญ บิตคอยน์นะครับสมมุติเราถอนบิตคอยน์แล้วก็กรอกที่อยู่ลงไปที่เราได้กดเชื่อมต่อไว้เมื่อกี้นะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับจำนวนเหรียญที่เราต้องการโอนก็กรอกลงตรงนี้นะครับผมอย่างเช่นเราจะถอนเท่านี้นะครับผม หรือว่าทั้งหมดก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดเงินที่คุณจะได้รับนะครับแล้วก็กดถอนเลยนะครับเป็นการถอนเงินแบบโอนย้ายกระเป๋านะครับผมเป็นการโอนย้ายกระเป๋านะครับวิธีการโอนย้ายเหรียญ FaucetPay ไปยัง Bitkub ใน YouTube มีสอนนะครับก็ไปหาดูได้ที่ผมมาสอนสมัครเนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการเก็บเหรียญ Bitcoin ต่างๆจากเว็บต่างๆนั่นเองนะครับก็ลองมาสมัครได้นะครับผมต่อมานะครับให้เรามาดูที่แผงควบคุมนะครับ แล้วก็กดแดชบอร์ดผู้ใช้นะครับมันก็จะกลับมาที่หน้าแรกนะครับผม วิธีการเอาลิงก์กระเป๋าของแต่ละเหรียญเนี่ยทำอย่างไรนะครับก็ตรงนี้เลยนะครับคำว่าฝากนะครับกดเข้าไปที่ฝากนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูที่อยู่ลิงก์กระเป๋าของเราว่าเราเนี่ยจะเอากระเป๋าไหนไปรับเงินจากเว็บตัวนั้นหรือว่าแอปตัวนั้นนะครับผมก็สามารถเลือกได้จะเป็น Bitcoin บี ที ซี Dogecoin อี ที เอช หรือว่า Ethereum นะครับก็ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับตามนี้นะ วิธีการเอาลิงก์กระเป๋าก็ ดูตรงนี้นะครับผมกำลังสร้างที่อยู่ของคุณโปรดกลับมาตรวจสอบใน อ่าอีกครั้งนะครับอีกสักครู่นะครับก็รอการตรวจสอบอยู่ตรงนี้นะครับมันกำลังสร้างลิงก์กระเป๋าให้เรานะจะเป็น คิว อาร์ code ก็ได้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับก็เป็นในส่วนของการทำเงินนะครับทำเงินจากเว็บ FaucetPay เนี่ยสามารถทำได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีคำว่ารับอยู่หรือว่าคำว่า earn นะครับ เดี๋ยวแปลเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นคำว่า earn นะครับผมกดเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของหน้าเว็บต่างๆที่เราจะทำเงินจากเว็บนี้ได้ อันแรกเลยนะครับรายการนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของการดูเว็บต่างๆนะครับผมสามารถเข้าไปทำเงินจากเว็บต่างๆได้ นะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่เคยทำนะผมไปดูจากช่องอื่นมานะครับเขาบอกว่ามันทำได้นะครับ อ่าโอเคสำหรับอันที่สองนะครับตรงนี้นะครับกดเข้าไป อ่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของการเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับน่าจะใช่นะครับผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะยังไม่ค่อยเก่งนะครับแล้วก็ยังไม่เข้าใจในส่วนของเมนูต่างๆนะครับมาเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับแบบสำรวจนะครับสำหรับใครที่เป็นคอสายแบบสำรวจเนี่ยก็ลองมาสมัครทำดูได้นะครับผมตรงนี้ก็รอนะครับ อ่าคุณจะต้องได้รับการชำระเงินนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยอย่างน้อยห้าครั้งทุกเดือนนะครับก็ต้องมีเงินเข้าออกในส่วนของเว็บไซต์นะครับจากการรับเงินจากเว็บอื่นๆมาห้าครั้งต่อเดือนนะครับมันก็จะขึ้นเมนูต่างๆให้เนาะ ตัวนี้ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับตามหัวข้อตรงนี้นะครับผม จ่ายให้คลิกนะครับตรงนี้ก็เป็นการคลิกโฆษณานะครับก็อย่างน้อยมีเงินเข้ามาในเว็บเนี่ยห้าครั้งนะครับ เราไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้มีลูกเต๋านะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นการ เล่นเกมนะ ลองลองลองเข้ามาดูได้นะครับผมแต่ส่วนตัวผมเองก็จะเป็นการเก็บ ในส่วนของเหรียญต่างๆดีกว่านะครับผมเก็บไว้แล้วก็ เอาไปโอนเงินเข้ากระเป๋าหลักแล้วก็ถอนเงินดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการสมัครก็น่าจะแค่นี้นะครับผมไม่ยากนะครับเพราะว่า FaucetPay เนี่ยมันไม่สามารถโอนเงินเข้าธนาคารแบบโดยตรงได้มันจะต้องโอนไปยังอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับแล้วก็โอนเข้าธนาคารนะครับผมเหมือนกับอ่า Coinbase นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ